อารมณ์ปัจจุบัน <coughs> อันนี้เพื่อป้องกันไม่ให้บาปมันเกิด <coughs> เห็นอะไรได้ยินอะไรได้กินอะไรได้รสอะไรสัมผัสอะไร เป็นต้น อันนั้นคืออารมณ์ปัจจุบัน แล้วก็กำหนดสำเนียกรู้ <coughs> สิ่งนั้นๆความจริงเป็นอย่างไร ค้นหาความจริงว่างั้นเถอะ <coughs> เมื่อรู้ความจริงแล้วมันก็จะ ไม่มีความเคลือบแคลงสงสัย ในสิ่งนั้นๆมันก็จบ <coughs> วันนี้ก็ อนุสนธิต่อจาก <coughs> เมื่อเช้าวาน เมื่อเช้าวานก็ขึ้นข้อที่เจ็ด <coughs> หรือหมวดที่เจ็ด เรียกว่าสหคตทุกข์ <coughs> ทุกข์ ไปด้วยกัน ระหว่างความสุขกับความทุกข์ ถ้าสรุปลง <coughs> ให้ฟังง่ายๆก็คือ มีแล้วเป็นทุกข์หรือเป็นทุกข์เพราะมีนั่นเอง <coughs> ถ้าเราจะพิจารณา <coughs> อย่างที่เรามีวัดอย่างนี้ ก็ลองดูสิ <coughs> เป็นอย่างไรบ้าง เราอยู่วัดใดก็ตามเป็นอย่างไร ถ้าไม่มีก็ลำบาก ถ้ามีก็ต้องเป็นทุกข์ คนก็เลยยอมเป็นทุกข์เพราะมี <coughs> อย่างเรามีวัดอย่างนี้ <coughs> ต้องไม่ให้มันสกปรก ดูดิ ภาระนะ ถ้าวัดใดสกปรก <coughs> รกรุงรัง เกิดอะไรขึ้น ผู้บังคับบัญชาก็ตำหนิบอกว่าเกียจคร้านไม่เอาใจใส่ เป็นอย่างนั้น <coughs> อย่างที่เรา <coughs> ปฏิบัติอยู่ที่วัดบ้านเก่าบ่อน ทำอะไรบ้าง ตั้งแต่ใบไม้หล่นเรามีต้นไม้บอกว่ามันเย็น แต่ใบไม้หล่นลงมาเราก็ต้องกวาดทุกวันทั้งเช้าทั้งเย็น ดูดิ นอกจากนั้น <coughs> เรามีห้องน้ำห้องส้วม เราต้องทำความสะอาด มันมีความสุขหรือ ล้างห้องน้ำ <coughs> มันสกปรก มันไม่สะอาด บางทีห้องน้ำมันก็ผุมันก็พังก็ต้องซ่อมก็ต้องอะไรต่างๆ บานประตูมันพัง <coughs> เราก็ต้องไปซื้อบานประตูมาทำใหม่ นี่ทุกข์เพราะมี และนอกจากนั้นขยะมูลฝอย เห็นไหม ดูครูบาอาจารย์ไปช่วยงานพระครูบดีการ <coughs> เก็บขยะ นี่ทุกข์เพราะมี ถุงพลาสติก เมื่อมีแล้วก็ใส่อะไรก็สะดวก <coughs> ไปโน่นไปนี่เขาก็ใส่ถุงพลาสติกมาให้แล้วก็ต้องเก็บ ทิ้งเรี่ยราดไม่ได้ มันสกปรกเป็นอย่างนั้น <coughs> เราต้องการน้ำอย่างเมื่อวานจันยิ้มพร้อมคณะ สายทานศรัทธา ก็สั่งน้ำมา เอามาทำบุญเอามาฉัน เอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน <coughs> สั่งมาเป็น คันรถว่างั้นเถอะ พอฉันแล้วก็บอกว่าแม่ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เราต้องเก็บขวด เห็นไหม <coughs> ต้องดูแล ทั้งวันเลยครูบาอาจารย์ที่ไป เอารถไปเก็บขยะ ทุกทุกวันหลวงตาดูอยู่ <coughs> เห็นไหม ไม่ใช่เรื่องธรรมดา นอกจากนั้น อาหารอร่อยนะ แต่พอมันเป็นเศษมาแล้วเป็นยังไง ต้องดูแลถ้างั้นมันส่งกลิ่นเหม็น หลวงตาเมื่อวานไปเดินทางครัว อืม พอพอควรในที่ครัว <coughs> ตอนเย็นเนี่ยก็หลายถัง <laughs> ว่าเถอะ เศษผักเศษอะไรต่างๆ ต้องขุดหลุม แล้วก็ฝัง ดูดิ ต้องฝังด้วย <coughs> เศษอาหารต้องดูแล <coughs> เรามีบาตร ก็สะดวกในการบิณฑบาต เวลาจะฉันอาหารแล้วก็พิจารณาอาหารใส่บาตรสะดวก แต่เราต้องดูแล เช็ดล้างล้างแล้วก็จะเช็ดต้องตาก ต้องเก็บต้องรักษา ดูดิ เรามีจีวร เราห่มก็เรียกว่าเรียบร้อย แต่เราก็ต้องซัก การซักนั้นต้องใช้ อุปกรณ์หลายอย่างทั้งแฟบ <coughs> ทั้งน้ำยา ปรับผ้านุ่ม ให้มันมีกลิ่นหอมบ้าง เพราะในร่างกายคนมันสกปรก มันเหม็น เห็นไหม ต้องซัก ต้องมีเครื่องซักผ้า ใช้เครื่องซักผ้าก็ต้องมีไฟฟ้า เราสะดวกแต่ต้อง เห็นไหม ไล่ไปไล่ไปมันพิลึกจริงๆ <coughs> เป็นทุกข์เพราะมีนะ ต้องมีค่าใช้ค่าไฟ นะเอาไฟเข้าก็ต้องใช้เงินใช้ทองให้เจ้าหน้าที่เขามาต่อให้ คราวก่อนก็หม้อสามสิบ <laughs> อยู่มามันไม่พอใช้ก็ขยายเป็นหม้อร้อย เราก็ต้องลงทุนสองแสนสามแสน สามแสนหนึ่งหมื่นบาทเปลี่ยนหม้อ เปลี่ยนสายไฟจากสองเฟสมาเป็นสามเฟสอันนี้เป็นต้นดูสิ มันเป็นทุกข์พอมีและนอกจากนั้นยัง ต่อเติมมันนั้นบ้างอันนี้บ้างเดี๋ยวหลอดไฟมันก็ขาดเห็นไหม เราต้องหามาเปลี่ยน สายมัน มีปัญหาเราต้องแก้ไขปัญหา เฉพาะไฟอย่างเดียวก็ไม่ใช่ธรรมดา <coughs> น้ำใช้เนี่ย เราก็ต้องดูแล ล้าง <coughs> ล้างสายระเบิดสาย นี่ฟังอาจารย์โจ้บ้างใครบ้างเจ้าหน้าที่ดูแลไฟดูแลน้ำ พร้อมคณะนี่ดูแลถึงขนาดนั้น ที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ดูแลกันอย่างนั้นจริงๆ อันนี้เป็นทุกข์เพราะมี ขนาดวัดเดียวนั่นเนี่ยถ้าเราดูนี่ที่วัดบ้านเก่าบ่อเนี่ย เดี๋ยวก็กวาดโน่นเดี๋ยวก็กวาดนี่สารพัดดูแล <coughs> สมเด็จพ่อแสดงไว้มันเป็นทุกข์ มีสามี บางทีสามีก็ <coughs> ไม่ค่อยดีเห็นไหม สมมติว่าภรรยาไม่ชอบสามีกินเหล้า <coughs> แต่สามีชอบเหล้าเป็นยังไง โอ้ยหูใจจะถีจ้างกูก็บ่เอาหัวมึงดอกพันวะ เห็นไหม หลวงตาเราได้ยินมาบ่อย จะแตกแต่เรา เห็นไหม มีผัวคิดว่าจะมีความสุข นี่เป็นทุกข์เพราะมีนั่นนี่นะก็เลยเป็นทุกข์ ภรรยาก็ไม่สบายใจ นะขณะผัวกินเหล้าเฉยๆนะถ้าผัวไปนอกใจล่ะ ร้องไห้มาหาหลวงตาเลย เห็นไหม <coughs> มีโยมคนหนึ่ง ทางร้อยเอ็ดนี่แหละนี่นี่ก็ถึงแก่กรรมแล้ว นะมากับ ญาติพี่น้องนะมา <coughs> มาวัดอย่างนั้นลงไปข้างล่าง หลวงตาก็เลยสนทนาธรรมด้วยคุยไปคุยมาเขาก็ร้องไห้ พูดถึงเรื่องชีวิตนี่แหละ ร้องไห้สะอึกสะอื้นขึ้นมาหลวงตาเลยเป็นอะไรโยม ทำไมจะร้องไห้ <coughs> ข้าน้อยคือทอดผัวพะนะ ว่าจังซี่ หลวงตาเลยว่า ผัวตายบ่ไม่ออก <coughs> บ่ข้าน้อย เป็นหยังคือสิไห้ว่าซั่นน่ะ ผัวไปมีเมียใหม่เพิ่นว่า <laughs> โอ้ย ว่าจังซั่นก็ว่าเนาะบัดนี้หมู่มาเป็นสิบพุ่นเด้ ผมมาโลคันหนึ่งพุ่นน่ะ <coughs> หลวงตาเลยว่าเอ้า ก็บ่ดีซั่นบ่ไม่ออกข้าน้อยคือทอดเพิ่นว่า คิดฮอด ข้าน้อยบ่เคยสั่งผัวเพิ่นว่า เขาไปมีเมียใหม่ข้าน้อยยังคิดฮอดอยู่เพิ่นว่า เอ้า หลวงตาเลยว่า <coughs> ก็เลยถามไปเรื่อยๆ <coughs> อันคิดฮอดคักกระดอกกระเดือกคิดฮอดข้าน้อยพะนะ หลวงตาเลยว่า ข้าเจ้าเลี้ยงแม่ออกมาบอกว่าบ่ข้าน้อยข้าน้อยหักคิดฮอดพะนะ ข้าเจ้าเป็นพ่อแม่ออกอยู่บ่จังไห้นำบ่ข้าน้อย <coughs> เห็นบ่ คิดฮอดคักอีหลีมันคิดฮอดแล้วข้าน้อยว่าซั่น หลวงตาก็เลยเว้าไปเว้าไป <coughs> สรุปให้ฟังซะ เพราะว่าใช้เวลาโดนเติบนี่นี่หลวงตาถามเว้านำนี่ <coughs> คันผัวตายไม่ออกสิไปนำบ่บ่ข้าน้อยเพิ่นว่า เห็นบ่ แล้วให้หาสแตกอีหยังไม่ออกว่าซั่น <laughs> หลวงตาว่า ก็ยังว่าเขาไปมีเมียใหม่ก็คือเขาไปมีเมียใหม่ เจ้าของให้อยู่จังซี่มันสิได้อีหยังเป็นทุกข์ว่าซั่นหลวงตาว่า ก็เลยเว้าชี้แจงเรื่องชีวิตให้ฟังหลายสิ่งหลายประการ จังคอยคายออกคายออก <coughs> หลุดเศร้ายังว่าเศร้าให้ <coughs> พอเศร้าให้แล้วเราก็อยู่ปฏิบัติเดือนหนึ่ง หลวงตาเว้าความหนึ่งบางเทื่อมันก็ น้อยใจหลายมันคืออยากตายเด้แม่นอยู่ก็น้อย คันก็น้อยบ่มีลูกสองคนยันตายอยู่พุ่นว่า คันที่ตายไปเป็นห่วงลูกเราอ่ะนะลูกสองคน เราก็เลยมาปฏิบัติอยู่เลย <coughs> เดือนหนึ่ง ส่งอารมณ์แต่ละเทื่อนี่โอ้ยเป็นแต่ฟังครูบาอาจารย์แม่ชี ข้าน้อยหรอกใครแน่แล้วข้าน้อยเพิ่นว่า บัดสุดท้ายวันนี้มาส่งอารมณ์ ข้าน้อยเศร้าโง่แล้วข้าน้อยเพิ่นว่า เศร้าไห้คักๆเศร้าเป็นทุกข์บัดสุดท้ายอีนี่แหมปฏิบัติไปปฏิบัติมา เห็นบ่ เกือบก็น้อยตายเพิ่นว่า โอ้ยหมามันยังบ่คิดอยากตายหลวงตาว่ามันก็ซัวฝากหมาซั่นตัวก็ว่าซั่นแหละเนาะ หัวเราก็สิบัดนี้รถเศร้าไห้ยังว่า จากกันไปเราก็ไปปฏิบัติธรรมน้ำบอนนั่นบ่นี่ไปเรื่อยๆบาดนี้เห็นบ่ ได้จะกลับเมื่อดูแลลูก เมื่อสบายใจแล้ว แผ่เมตตาเอาไม่ออกอย่าให้น้ำเล่า เพราะว่าเกิดมาบ่ได้เกิดมาบ่ได้ส่วนกันมาเกิด ตายก็บ่ได้ไปนำกัน มาก็บ่ได้มานำกัน ต่างคนต่างมีกรรม กฎแห่งกรรมจัดสรรให้อย่างไรชีวิตต้องเป็นไปตามกฎแห่งกรรมนั้นๆ เข้าใจดีดีเว้าอีหยังก็ดีวันนี้ เมื่อจิตมันเบิกบานขึ้นมา จังสินะ <coughs> เมื่อเราเมื่ออยู่บ้านมัน <coughs> เราก็ใส่หลักธรรมภาวนา อยู่กับลูกเอาไปว่าผัวก็ขึ้นมาเด้ บัดนี้เราก็ป่วยเป็นโรคมะเร็งบัด หลวงตาก็เลยไปเยี่ยมช่วงเราไปใส่มาใส่บ่ บ่ได้แล้วนั่งอยู่โซฟา <coughs> โซฟาใหม่อันนอนได้นะ ผัวก็ดูแลบัด ผัวก็มาดูแลเรา หลวงตาก็เลยถาม โยม เป็นจั่งใดน้อว่าซั่น เราเห็นหลวงตาไปดีอกดีใจกับคณะสงฆ์ ยกมือไหว้ <coughs> แล้วก็เว้าเพิ่นฟังว่ามันเจ็บมันปวด หลวงตาเลยว่ากรรมฐานที่เฮาปฏิบัติธรรมมานี่ เป็นแนวใดน้อว่าซั่น เจ็บปวดมาเป็นแนวใด ธรรมดาอยู่ขะน้อยพะนะ ธรรมดาเลยเด้อบัดนี้ จิตใจเป็นจั่งใดไม่ออก ก็ธรรมดาอยู่ขะน้อยพะนะ บ่ได้เป็นทุกข์นำมันดอกขะน้อยว่าซั่น หลวงตาเลยโอ้ยสาธุว่าซั่นเห็นไหม ป่วยเป็นโรคมะเร็ง นอนเดินไม่ได้แล้ว <coughs> ก็ยังว่าธรรมดาอยู่ พอถามหันถามนี่ยัง แล้วก็เว้า ตามหลักธรรมปฏิบัติอีหลี ก็เลยให้ข้อคิดต่อให้ข้อปฏิบัติต่อ สังเกตดูมันจะหลับเวลาไหนโยม หลวงตาว่า บ่เป็นหยังคันปวดก็ปวดเนาะ ปวดหนอคือเก่าเด้อ อย่าให้จิตมันวุ่นวาย เพราะร่างกายนี้จะป่วยหรือไม่ป่วย มันก็จะตายของมันอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เราจะต้องดูแลจำเป็นจริงๆนั้นก็คือจิต มันจะนำเราสู่ไปนรกก็ได้ เปรตก็อสุรกายสัตว์เดรัจฉานก็ได้ ถ้าว่ามีบุญก็มาสู่โลกมนุษย์ได้ ไปสวรรค์พรหมโลกตลอดพระนิพพาน ก็เลยเว้าธรรมะปันฟัง เห็นไหม ทุกข์เพราะมีครับ มีปัญญาก็บางทีก็เป็นทุกข์ เพราะภรรยาก็ต้องเจ็บต้องป่วย <coughs> แล้วก็ต้องตาย มีลูก ฟังก็จะเว้าแต่ละเทื่อโอ้ยคู่มือนี่พี่ลึกมีลูก บางคน โอ้ยจะเป็นโผล่นะเล่นเกมบัดนี้เด็กหน่อย ไปบิณฑบาตทางโพนแพงแต่ก่อน มันมีเด็กหน่อยขึ้นมาไหว้ มันลุกมาน้ำยายก็มันนประนมมือใส่บาตรบ้าง บัดถ้าเล่นเกมเป็นแล้วมิดจัด ถามมึงไปใส่น้อหลานว่าได้ตื่นขนาดมันนอนเด็ก มันนอนเด็กมันเฮ็ดอีหยังมันเล่นโทรศัพท์ว่าซั่นเบิ่งติล่ะ เห็นไหม ทางครูบาอาจารย์ทางโรงเรียนก็เหมือนกัน แต่ก่อนนะมันไม่เป็นอย่างนี้ แต่เดี๋ยวนี้มันการศึกษามัน <coughs> ไม่ค่อยจะดี มันไม่ค่อยตั้งใจเรียนเห็นไหม ก็เป็นปัญหา ทุกข์เพราะมีทั้งนั้น มีบ้านมีเรือนก็ต้องดูแลรักษา มีเงินมีทองก็ต้องระมัดระวัง มีอะไรต่างๆก็ต้องระมัดระวัง มีรถเราขี่ไปขี่มาต้องระวังนะ เพราะมันอุบัติเหตุมันก็เกิดได้ ตามเหตุตามปัจจัยของมัน <coughs> เป็นต้น อันนี้พูด ตามหลักธรรมที่สมเด็จพ่อตรัส ว่ามันเป็นทุกข์เพราะมีอย่างนี้ เพื่อ เราจะได้เข้าใจว่ามีมันก็เป็นทุกข์ เมื่อเห็นว่าความมีมันเป็นทุกข์ มีอะไรก็เป็นทุกข์ จิตมันจึงน้อมไปสู่พระนิพพาน อันนี้คือความทุกข์ ที่เกิดขึ้นท่วมทับจิตของชาวโลก ไม่ว่าผู้ใดใครก็ตาม นี่มันเป็นอย่างนั้น นี่เพราะฉะนั้น ส่วนรายละเอียดต่างๆยังอีกมากมายทั่วทั้งโลก เราเดินจงกรมนั่งภาวนามันจะเห็นหมดทุกอย่างเลย ดูดูนี่แหละ <coughs> ไม่ใช่ดูอย่างอื่น <coughs> สังขาราปรมาทุกขาน <coughs> สังขารมันเป็นทุกข์จริงไหม ดูจนมันเห็น ความจริง เมื่อมันเป็นทุกข์จริงเห็นทุกข์จริง แล้วมันจะชื่นชมยินดีหรือ พระพุทธเจ้าจึงแสดงไว้ในบาง <coughs> ข้อ ผู้ใดชื่นชม ยินดีในตาในหูในจมูกในลิ้นในกาย ชื่อว่าบุคคลนั้นชื่นชมพอใจในทุกข์ สมเด็จพ่อตรัส อันนี้คือสหคตทุกข์ นี่เพราะฉะนั้น เรา ทำความเข้าใจให้มันแจ่มแจ้ง อันนี้คือข้อที่เจ็ดส่วนข้อที่แปด ข้อที่แปดก็ไม่ใช่ธรรมดา เรื่องอะไรนะอาหาระปริเยติทุกข์ อาหาระปริเยติทุกข์ ทุกข์เพราะการเสาะแสวงหา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงมาใช้มาจ่ายมาอยู่มากิน ทั้งหมดเลยทีนี้ <coughs> ยิ่งในปัจจุบันนี้ เพื่อป้องกันโรคไม่ให้เกิด หรือเกิดแล้วไม่ให้ขยาย ป้องกันรักษาชีวิตไว้ แต่ว่าในส่วนหนึ่งลำบาก การสอดแสวงหาอยู่หากิน <coughs> นี่ลำบากมาก โดยเฉพาะการกินนี่ก็ทำให้คนทำบาปมิใช่น้อย มิใช่น้อยเลย ตั้งแต่ปลาเนี่ย วันหนึ่งที่คนฆ่าเนี่ย มันเท่าใด เป็ดไก่วันละเท่าใด หมู วันละกี่ตัว อันนี้ทั่วทั้งโลกเนี่ย มันไม่ใช่น้อยเนี่ย สมเด็จพ่อตรัสอย่าทำบาปเพราะเห็นแก่กิน มันไม่คุ้ม ทำบาปเอามาเลี้ยงร่างกาย แต่เมื่อตายลงไปนรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉาน แต่ว่ามันก็ ต้องเสาะแสวงหา กว่าจะได้เงินมา กว่าจะได้อะไรมา กว่าจะได้บ้านมา เป็นหนี้เป็นสินพลุงพลัง บางคนก็เป็นสิบล้านยี่สิบล้านสามสิบล้านเป็นต้น บางทีก็เป็นหนี้เป็นสิน สี่สิบปีห้าสิบปี ผ่อนบ้าน ผ่อนรถ สารพัดผ่อน แล้วกุลีกุจอหาเงินหาทองทีนี้ เวลามันพอได้มันก็ไม่ค่อยมีปัญหาแต่ว่ามันสะดุดลงนะ อย่างที่ ในปัจจุบันเนี่ย กลัวเกิดอันตรายต่อชีวิตคือเรื่องโรคก็สั่งปิด พอสั่งปิดเนี่ยคนอาศัยเงินเดือนที่ทำงานนั้น เอามาผ่อนบ้านเอามาผ่อนรถเอามา ซื้ออยู่ซื้อกินเลี้ยง ตัวเองเลี้ยงครอบครัวเป็นต้น มันหยุดชะงักลง เกิดอะไรขึ้น ลำบากมิใช่น้อย เรื่องการเสาะแสวงหาอยู่หากินหาใช้หาจ่าย อันนี้ก็เป็นความทุกข์ ซึ่งเกิดขึ้น แก่ชาวโลก แม้พวกเราทั้งหลายออกเที่ยวบิณฑบาต ไม่ใช่ว่ามันมีความสุข สมเด็จพ่อตรัสไว้ทุกประการ ออกเที่ยวบิณฑบาต บางวันก็ได้บางวันก็ไม่ได้ บางที่บางแห่งเหมือนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ประวัติความเป็นมา ได้กล้วย หลวงปู่ชาแต่ว่า ประวัติของท่านออกมาไปอยู่วัดหนองประพงใหม่ๆได้กล้วยหนึ่งลูก นับดูพระเท่าไหร่เณรเท่าไหร่ แม่ชีเท่าใด หั่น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  เณรน้อย ไปบิณฑบาตเวลากลับก็เก็บผักมาด้วย ผักติ้วผักอะไรต่างๆมันมีตามแถวนั้นนะ ประวัติครูบาอาจารย์บางทีไปบิณฑบาต ไม่ได้เลยก็มี บางทีก็ได้แต่ข้าวเปล่าเปล่า บางทีก็ได้น้อยๆ เป็นต้นว่างั้นเถอะ รวมทุกอย่างเลย ค่าอยู่ การอยู่ การกิน การใช้ การจ่ายทั้งหมด เป็นความทุกข์ ถ้าเรียกว่าอาหาระปริเยติทุกข์ ทุกข์เพราะการเสาะแสวงหากิน หาอาหารมากิน หาเครื่องมานุ่งห่ม ประดับประดา แล้วก็หาที่อยู่ที่อาศัย เป็นต้น ลำบากทุกประการ นี่สมเด็จพ่อแสดงไว้อย่างนั้น เพราะฉะนั้น ครูบาอาจารย์แม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ พิจารณาให้มันเห็นทุกข์ จะได้เข้าใจความจริง อันนี้ก็เป็นทุกข์ ฝากย้ำนิมนต์